อ่าครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมือใหม่หัดส่องนะครับก็จะพามาส่อง อ่าเต่า พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เคย เหมือนจะเคยลงโชว์ไปใน YouTube เป็นเบต้าช็อตไปแล้วนะครับ นี่ก็ได้มานานแล้วนะครับพิมพ์สวยมากเลยนะครับตัวนี้ นี่นะด้านด้านข้าง ครับวันนี้ก็ ใกล้หมดพาที่จะโชว์แล้วครับ ก็วันนี้ก็เอาเต่า มาโชว์ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาลงคลิปแก้เหงาครับพยายามจะลงให้ได้วันละหนึ่งคลิปนะครับ ให้พี่ๆน้องๆ ของเราได้ ชมและพิจารณาไปด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถ ทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้เช่าเหมือนกันนะครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงิน นะครับ ผมคลิปนี้ก็มาสั้นๆครับเพื่อไม่ ให้ คิดถึงกันนะครับ ครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ